ต่อมานะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียน
สาขาพันธุศาสตร์นะคะ
วันนี้ เราจะมาเรียนรู้เรื่อง
หรือจีเนติกนะคะ
การคูณจำนวนเต็ม
สาขานี้ก็จะศึกษา
จำได้ไหมคะจำนวนเต็มเรามี
เกี่ยวกับเรื่องของ
กี่ชนิด
พันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะสามชนิด หนึ่ง จำนวนเต็มบวก สอง จำนวนเต็มลบ และ สาม จำนวนเต็มศูนย์นะคะ แต่วันนี้ที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือเรื่องของการคูณจำนวนเต็มนะคะ เราจงมาหาจำนวนของหัวใจสิคะว่าใจทั้งหมดนั้นจากตรงนี้เราจะมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไร จะเห็นได้ว่าเรามีวงกลมอยู่สี่วงกลมด้วยกัน ในแต่ละวงกลมนั้นเราจะมีรูปหัวใจอยู่สาม เพราะฉะนั้นเมื่อเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือสี่คูณสามนะคะ สี่ตัวนี้ก็คือวงกลมสี่วง แต่ละวงนั้นจะมีหัวใจอยู่สามดวงด้วยกันนะคะ อ่ะ ไหนลองบอกสิคะ เรามีหัวใจทั้งหมดกันกี่ดวง ถูกต้องแล้วค่ะ สิบสองดวงนะคะเก่งมาก
ที่คุณเป็นแผนใหม่
นะ อ่ะ เห็นไหมคะ นี่ไง เราก็เขียนมาได้นะคะว่า สี่คูณสาม ความหมายก็คือ สามคูณบวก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 กันถึง สี่ตัวด้วยกัน นะคะ สรุปแล้วว่ามันก็คือ สี่คูณสาม นั่นเอง เราก็จะได้แล้วนะคะ เป็น สิบสอง หรือ ห้าคูณสอง ก็คือ สองบวกกัน ห้า ตัว เราได้แล้วคือ สิบ นะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ในตัวอย่างที่หนึ่ง สิบสาม คูณกับ เก้า นะคะ เราก็จะได้ก็คือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คิดกันทันนะคะ ข้อที่สอง ยี่สิบห้า คูณกับแปด ติ๊กตอก ติ๊กตอก ได้กันเท่าไหร่คะ ใช่แล้ว สองร้อย นะคะ และสุดท้าย สิบสอง คูณกับ หนึ่งร้อย คำตอบที่เราได้คือ หนึ่งพันสองร้อย เก่งมากค่ะ สวัสดีนะคะ เอาเรามาต่อกันนะคะ ในเรื่องของการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ นะคะ ยกตัวอย่าง สาม คูณลบสี่ นะคะ นั่นคือ ลบสี่บวกกับลบสี่บวกกับลบสี่นะคะ การคูณก็คือการบวก คำตอบที่เราได้ก็คือลบสิบสอง จะเห็นได้ว่า ลบ ถ้าลบด้วยกันสาม เราจะได้ลบ อันนี้ สี่คูณกับลบเจ็ด ก็เช่นเดียวกัน ก็คือนำลบเจ็ดนั้นมาบวกด้วยกันสี่ตัว เราจะได้ก็คือลบยี่สิบแปดนะคะ อ่านักเรียนมาฝึกทำกันดูเลยนะคะ ว่าเราจะทำอย่างไร เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของการบวกนะคะสามคูณลบสองนะคะ
ที่ที่
ก็คือลบสองบวกลบสองบวกลบสองบวกกันถึงสามตัวเราก็คือจะได้มาเป็นลบหกนะคะ ข้อที่สอง สองคูณลบสิบสองนั่นก็คือ ลบสองบวกกันลบสอง ลบสิบสองนะคะ ได้มาเป็นลบยี่สิบสี่ อ้าว สุดท้ายนี่ล่ะ นะ ลบห้าบวกกันกี่ตัว ใช่แล้วบวกกันห้าตัวได้เท่าไหร่คะนักเรียนบวกกันดูซิ เราก็คือจะได้มาเป็น ลบยี่สิบห้าถูกต้องแล้วค่ะ ตอนนี้นักเรียนลองฝึกทำดูนะคะจงหาผลคูณตามที่กำหนดให้นะคะ โอเคนะคะ ทำกันได้นะ มาดูกันต่อนะคะการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวก นะคะจะเห็นได้ว่าตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มลบตัวคูณนั้นคือจำนวนเต็มบวกนะการคูณจะมีสมบัติอย่างหนึ่งคือเรื่องของการสลับที่ เราก็นำตัวคูณนั้นมาเป็นตัวตั้งตัวตั้งไปเป็นตัวคูณนะคะก็จะเห็นได้ว่าลบหนึ่ง บวกกันถึงห้าตัวด้วยกัน เราจะคำตอบเราจะได้แล้วก็คือลบห้านะคะ อ้าวตอนนี้เราต้องมีตัวตั้งที่เป็นจำนวนเต็มบวกตัวลบนะเราได้แล้วคราวนี้มาทำแบบฝึกหัดกันสิคะ เรามีอยู่กันด้วยกันสิบข้อนะคะลองคิดดูเขียน นักเรียนจะใช้การสลับที่หรือไม่สลับที่ก็ได้นะคะ เริ่มเลยนะพวกเรา ครูให้เวลาในการคิดห้านาทีเท่านั้น นะคะ โอเคใครไม่ได้ก็สอบถามได้นะคะเพิ่มเติมคนที่ได้ก็สอนเพื่อนนะคะ โอเคไปก่อนแล้วลูก อ้าวเรามาต่อกันนะคะในเรื่องของการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบนะคะดูในจากตัวอย่างลบหกบวกโทษทีกันลบหกคูณกับลบหนึ่งนะคะ เห็นได้ว่าเขาก็จะเปลี่ยนเป็นจำนวนตรงกันข้าม นะคะบวกด้วยหนึ่งเท่ากับหกถ้านักเรียนสังเกตดูนะคะว่าเครื่องหมายจำนวนเต็มเหมือนกันเลยนะคะคูณกันแล้วเราก็จะได้บวก นะคะลบหกคูณลบสาม แต่เป็นจำนวนเต็มลบที่เหมือนกันผลคูณก็จึงออกมาเป็นบวกก็คือหกคูณสามเราได้สิบแปดนะคะ
ค่ะต่อไปเราจะไปทำความรู้จักสาขาต่างๆของชีววิทยากันนะคะครูจะขอยกตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูคร่าวๆนะคะ
นักเรียนก็จะเห็นนะคะว่าเราได้ทำมาหลากหลายรูปแบบแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือขอสรุปในตรงที่นี้เรามาช่วยกันดูว่า
อย่างเช่น สาขากายวิภาคศาสตร์ค่ะ ซึ่งสาขานี้นะคะ
จำนวนเต็ม
เป็นการศึกษาโครงสร้างต่างๆนะคะโดยการตัดผ่าค่ะ
คูณกับจำนวนเต็มเราได้จำนวนเต็ม นะคะ แต่ถ้าจำนวนเต็มลบ
หรือสาขาสัณฐานวิทยาหรือ morphology นะคะเป็นการศึกษา
คูณกับจำนวนเต็มบวกเราได้จำนวนเต็มลบ
โครงสร้างและรูปร่างของสิ่งมีชีวิตค่ะ
จำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มบวก
ต่อมา
เราได้จำนวนเต็มลบนะคะ
สาขาสรีรวิทยานะคะเป็นการศึกษา
จะเห็นได้ว่าถ้าเหมือนกันเราได้บวก
การทำงานของระบบต่างๆในร่างกายของสิ่งมีชีวิต
ต่างกันเราได้ลบ นะคะ โอเค นักเรียนเข้าใจกันแล้วนะคะตอนนี้ก็ หมดเวลาพอดีของพวกเรานะคะก็ขอขอบคุณนักเรียนนะคะที่ตั้งใจเรียนกันวันนี้และตั้งใจกันทำแบบฝึกทักษะนะคะเราเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะสวัสดีค่ะ
อืม อ่าโอเคก็เป็น